สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ราศีตุล นะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว เป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะครับ สำหรับชาวตุลในเดือนพฤษภาคมนั้นนะครับ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าชะตาแล้วก็วาสนาเนี่ยโคจรย้ายเรือนถึง3ราศีด้วยกันในเดือนนี้นะ ต้นเดือนก็จะยังอยู่ที่เรือนปัตตนินะครับ หรือว่าเรือนคู่ครองหุ้นส่วน ถึงแม้จะได้อุจจาวิมุขแต่ก็มีกำลังเป็น พระเกษตรด้วยนะครับ พอขยับเข้ามากลางเดือนนะครับเดินหน้าเข้าสู่เรือนมรณะไปอยู่ร่วมกลุ่มกันกับดาวอีกถึง3ดวงด้วยกัน นั่นก็คือดาวพุธดาวอาทิตย์แล้วก็ ดาวพระราหู นะครับ พอขยับไปช่วงปลายเดือนก็จะยกย้ายเข้าข้ามไปอีกเรือนหนึ่ง นะครับคราวนี้ไปกุมกันอยู่กับดาวพระอังคารในเรือนสุภะ นะ เรือนสุภะก็หมายถึงเรือนแห่งความสำเร็จมีชื่อเสียง เรือนที่มีความสมหวังในชีวิตเรือนดีงามนะครับ ผมกำลังจะบอกชาวตุลว่าอย่างนี้นะ พฤษภาคมนั้นจะเป็นเดือนที่อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของชาวตุลนั้น จะมีการพลิกกลับสถานการณ์แบบตลปัดเลยครับ นะในหลายๆเรื่องเลยนะจะปรับตัวดีขึ้นอย่างกระทันหันนะครับทั้งเรื่องงานเรื่องเงินและก็เรื่องความรักด้วย เหตุผลก็เพราะว่านะครับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาววาสนาเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมานั้นถึงแม้ว่าจะเดินดีนะครับเดินนิ่งนะแต่ว่าการข้ามผ่านในแต่ละภพในแต่ละเรือนนั้นโอ้ยเรียกได้ว่า หืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับอุปสรรคแต่ละเดือนที่ต้องผ่านที่ต้องทดสอบ ประกอบกับดาวพระเสาร์ดาวพันธุที่ ท่านยังทรงอำนาจแห่งเกษตรตาอยู่นั้น นะครับก็ต้องบอกว่าแต่ละอย่างที่ชาวตุลจับ นะแต่ละอย่างที่ชาวตุลเล่นที่ชาวตุลตั้งเป้าเอาไว้นั้น เล่นของใหญ่ของหนักแล้วก็ของแพงทั้งนั้นเลย <laughs> นะครับก็เอาเป็นว่านะครับที่ผ่านมาปัญหามันก็มีอยู่หลายด้านอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะพอความรักนั้นมันไม่ดีมันมีปัญหามันก็พลอยลามไปถึงในเรื่องของงานด้วยนะ ถึงแม้ว่า อาจจะถูลู่ถูกังลากกันมาจนถึงปัจจุบันได้ยังไงก็ตามแต่ก็ต้องบอกว่า ต้องใช้ความพยายามมากเลยทีเดียวสำหรับหลายๆเรื่องหลายๆราวนะ แต่ยังไงก็ตามนะครับตำแหน่งของดาวพฤหัสท่านก็ยัง คงให้คุณแก่ลัคนาจุดเกิดได้ดีอยู่ ก็คือมีคนคอยช่วยเหลือในยามลำบากนั่นแหละครับหรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู หนุนหลังอยู่นั่นเองนะแต่พอข้ามเข้ามาเดือนพฤษภาคมนะ ดาวพระศุกร์ดาววาสนาเนี่ยจะกลับมามีกำลังครองอำนาจแห่งเกษตราธิบดีนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรือนมรณะก็ตาม แต่ถ้าว่านะครับตัวคุณจะเป็นใหญ่ ตัวคุณจะมีกำลังมีอำนาจเพียงพอที่จะจัดการกับเรื่องราวหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะครับที่มันเคยติดขัดหรือว่าคาราคาซังมานานแล้ว เพื่อที่จะให้มัน จบสิ้นให้มันตัดขาดให้มันเรียบร้อยนะครับก็อาจจะมีความยุ่งยากใจวุ่นวายอยู่หลากหลายเรื่องพอประมาณอยู่นะในช่วงประมาณกลางๆเดือนเพราะว่าอาจจะ ได้ทำอะไรแบบปุบปับฉับพลันหรือต้องได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันค่อนข้างจะ สำคัญกับชีวิตของชาวตุลเองแล้วก็อนาคตของชาวตุลเองนะครับ หลายคนต้องได้เดินทางอย่างกระทันหันด้วยนะครับเพราะในเรื่องของงานเป็นหลักนะอาจจะเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเลยนะครับในหลายๆท่าน แต่ถึงจะดูมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอย่างไรก็ตามนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือปลายเดือนนะ ดาวพระศุกร์ดาววาสนาก็โคจรย้ายเรือนเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะอันหมายถึงความสำเร็จอย่างที่ได้บอกมาแล้ว สำเร็จในทุกๆเรื่องที่มีการพยายามมาเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ มันเป็นช่วงที่ชีวิตจะลงตัวในแทบจะทุกๆเรื่องเลย ชีวิตจะกลับมาเบิกบานอีกครั้งหนึ่งหลังจากบอบช้ำแล้วก็เหี่ยวเฉามานานนะ ในด้านการงานนั้นเดือนนี้ก็ต้องบอกว่า นะมีทำจนล้นมือนู่นแหละครับ แต่ข้อดีก็คือ คุณมีความมุ่งมั่นมาก นะชาวตุลเดือนนี้ใจคุณหล่อใจคุณสวยมากครับ ที่จะลุยที่จะเปลี่ยนแปลงมีความตั้งใจมาก เพื่อที่จะให้เหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันดีขึ้นมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีแถมยังมีเป้าหมายที่ชัดเจนกว่าเดิมอีกด้วย ด้วยดาวพระเสาร์ดาวพันธุที่ทรงอำนาจแห่งเกษตราอยู่นั้นนะครับก็ได้ตีโกนเข้าถึงพระราหูนะครับดาวปุตตะที่อยู่ในเรือนมรณะ ปุตตะก็คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือการริเริ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆขึ้นมา ถึงแม้ว่ามันจะยากมันอาจจะต้อง ทำภายใต้แรงกดดันในสภาวะต่างๆยังไงก็ตามแต่สุดท้ายแล้ว คุณก็จะทำสำเร็จนะครับ เพราะด้วยดาวศุกร์นั้นเป็นเกษตราธิบดีเช่นเดียวกันด้วยตัวคุณเองจะเป็นผู้ที่นะครับมีความสามารถมีกำลังสามารถที่จะ จัดการแก้ไขปัญหาต่างๆให้รุ่ร่วงไปได้เป็นอย่างดีแล้วก็ยังมีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าพันธุเนี่ยมาหนุนอีกนะครับจากจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับจากจุดที่เริ่มต้นที่ยากเย็น ด้วยความพยายามเนี่ยมันจะค่อยๆโตขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นแน่นอนครับ ชาวตุลหลายคนนะมีเกณฑ์ได้ร่วมหุ้นลงทุนในเรื่องของการงานด้วยนะครับในช่วงนี้ อาจจะมีการ นะหรือว่ามีความโชคดีจากงานบางสิ่งบางอย่างที่ทำในช่วงเวลาที่มันวิกฤตหรือว่าใช้ความวิกฤตนี้เป็นโอกาส หรือจะโชคดีได้รับผลประโยชน์อันมากมายจาก ได้เข้าไปช้อนรับธุรกิจบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลาวิกฤตของคนอื่น แต่สิ่งที่อยากจะเตือนหรือว่าติงชาวตุลเอาไว้ก็คือนะหากทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือว่า มีการร่วมหุ้นลงทุนผลประโยชน์แบบเป็นกลุ่มนะ ก็ให้ดูเรื่องสัญญาให้ดีนะครับคุยรายละเอียดให้ชัดเจนอย่าให้เกิดความคลุมเครือหลงเหลืออยู่นะครับ เพราะนั่นคือจุดที่อยากจะเตือนด้วยเหตุผลที่ว่าดาวพระพุธซึ่งเป็นทั้งดาวสุภะและก็ดาววินาศเนี่ยท่านอยู่กลุ่มกันกับดาวพระราหู ซึ่งราหูเองก็คือเงานะครับคือความไม่แน่นอน ส่วนวินาศเองก็คือการปิดบังซ่อนเร้นอีกทั้งดาวพุธกับดาวพระราหูท่านก็ไม่ค่อยจะถูกกันนักหรอกครับ พุธอันธพาลวิวาราหูนะ อีกอย่างนะครับ ปากเสียงคำพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็อย่าไปพูดยียวนกวนประสาทท่านให้มันมากนัก โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นฝ่ายหญิงนะครับเพราะถึงยังไงผมก็มองว่าท่านนั้นยังเกื้อหนุนชาวตุลได้เป็นอย่างดีอยู่ แล้วก็ยังให้การผลักดันและก็สนับสนุนถึงแม้ว่าในมุมของชาวตุลเองเนี่ยอาจจะมองว่าท่านนั้นดูจู้จี้แล้วก็กำชับกำชามากซะจนเกินไปยังไงก็ตามนะครับแต่โดยรวมแล้วนะการงานปรับตัวดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับเยอะซะจนบางทีต้อง งานของตัวเองก็มีอยู่แล้วอ่ะต้องได้เข้าไปช่วยของคนอื่นอีกอ่ะก็ดูสินะจนล้นมือนั่นแหละฉะนั้น บางงานที่มันไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ต้องรู้จักปฏิเสธนะครับชาวตุล ด้วยดาววาสนานั้นกุมกันอยู่กับดาวพระพุธนะครับก็ได้เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเป็นดาวคู่มิตรคู่เสน่ห์คู่เจรจาพาทีคู่การค้านะครับ เพราะฉะนั้นอารมณ์ในเดือนนี้คุณของชาวตุลนั้นก็ค่อนข้างที่จะเย็นลงมากนะครับ ก็คือมีความเยือกเย็นลงพอสมควรเลยนะครับ เยือกเย็นพอที่จะอ่านสถานการณ์รอบๆตัวได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างแม่นยำกับการคาดการคาดคะเนล่วงหน้าด้วย นะครับหลายๆปัญหาก็จะถูกเคลียร์หลายๆปัญหาก็จะถูกจบลงนะครับ ในช่วงจังหวะประมาณกลางๆเดือนนะ พอเข้าปลายเดือนนะชาวตุลต่างก็จะได้พบกับชัยชนะ จะมีความสุขแล้วก็ประสบผลสำเร็จในหลายๆด้านหลายๆเรื่องเลย โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะครับ พอรักมากำลังใจมันก็มีมันก็ส่งผลไปในเรื่องการงานต่างๆที่คุณทำอยู่ด้วย หลายๆอย่างที่คุณทำอยู่หลายๆอย่างที่คุณจับอยู่ ผลงานมันก็จะออกมาดีนะครับ เคยปรารถนาอะไรไว้นะ คุณก็จะบรรลุเป้าหมายได้ก็ในเดือนนี้แหละครับ จะได้รับการยอมรับจะมีผู้คนให้คำเยินยอสรรเสริญ แต่มันก็มีแอบหงุดหงิดอยู่ลึกๆอยู่เหมือนกันกับเรื่องบางเรื่องนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของงานเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ในนั้นแหละอาจจะมีคน ที่มาเบียดเบียนคุณน่ะอาจจะเป็นคนเก่าหรือว่าผู้ที่มีอำนาจนะอาจจะมากดดันคุณหรือว่าใช้อำนาจบาตรใหญ่ใส่คุณ ซึ่งคุณก็ไม่ค่อยชอบหรอกครับ แต่ว่าคุณเองก็นิ่งพอสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีพอนะครับ ก็ขอให้รักตัวเองกันบ้างนะครับ อย่าไปใส่ใจคนอื่นมากซะจนเกินไป การที่คุณนิ่งขึ้นการที่คุณสุขุมขึ้นมันก็ดีหรอกครับ โดยเฉพาะใช้วิธีเงียบเนี่ยไม่พูดไม่จาได้แต่ทำทำทำแล้วก็ทำเนี่ยนะครับ มันก็มีแต่จะมีคนนั้นโยนงานมาให้คุณหรือว่าโยนความรับผิดชอบมาให้คุณทำแต่เพียงผู้เดียว แต่ถ้าคุณมองในอีกด้านกลับกันนะในมุมดีๆมันก็พอจะมีอยู่ การที่คุณได้ทำงานมากๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นโอกาสอยู่เหมือนกันก็คือการฝึกปรือฝีมือของตัวเองนะครับ เพิ่มทักษะทางการงานเพิ่มประสบการณ์ให้เยอะๆเข้าไว้พอคุณเป็นคนมีความสามารถคุณเป็นคนมีความรู้คุณก็จะกลายเป็นคน มีคุณค่าทันทีในองค์กรนะครับ ส่วนประเด็นทางด้านการเงินนั้นนะครับเดือนนี้โอกาสการเงินนั้นดีมากเลยทีเดียวนะมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่จากบางช่องทางอยู่นะ แล้วก็พวกรายรับจากช่องทางต่างๆที่คุณทำมันก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่ก็ยังสามารถทำได้ดีอยู่ ธุรกิจที่ทำในช่วงวิกฤตนะครับก็จะให้ผลลัพธ์ที่สูงมาก โดยรวมนะครับการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสบายๆไม่มีปัญหาแต่ก็ต้องระวังนะครับ ระวังจะเดือดร้อนเพราะคนอื่นนะอย่างเช่นการถูกหยิบยืมเงินหรือการจะต้อง ได้เข้าไป ใช้จ่ายกับการร่วมหุ้นลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึง การซื้อทรัพย์สินอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับก็ขอให้ดูให้ดีๆผมไม่ได้บอกว่ามันเสียซะทีเดียวนะครับหมุนเงินให้เป็นก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าทำไม่ดีอาจจะสะดุดได้แต่ถ้าเป็นการใช้จ่ายแบบปกติไม่มีปัญหาครับไม่เดือดร้อนอะไรยังมีเงินใช้จ่ายได้สบายใจอยู่นะ ส่วนความรักนั้นนะครับสำหรับประเด็นทางความรักนั้นก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วนั่นแหละครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะมีการพลิกกลับคืนมาในด้านดีๆ ก่อนหน้านี้นะหากความรักของชาวตุลมันจุกจิกงองแงงกองแกงกันนะครับมีปัญหากันกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอันพึงจะหาสาระนั้นไม่มีนะครับจู่ๆเหตุการณ์มันก็จะนำพาให้กลับมารักใคร่ดูดดื่มกันอีกครั้งหนึ่งแบบงงๆนะครับคู่ไหนที่ไม่เคยคุยกันเนี่ยไม่ค่อยได้หันหน้าใส่กันมีแต่หันหลังใส่กันเนี่ยนะครับ ก็จะกลับมาจ๊ะจ๋ากันมากขึ้นนะ หรือว่าคู่ไหนที่มีการห่างเหินกันไปแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ขาดจากกันยังมีการคุยกันอยู่บ้าง หรือว่ายังไม่ได้เริ่มต้นใหม่ ก็มีโอกาสที่จะหวนกลับขึ้นมาสานสัมพันธ์กันใหม่อีกรอบนึง หรือถ้ามันขาดกันไปนานแล้วเนี่ยนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งเขาเริ่มต้นใหม่แล้ว คุณก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะ โดยเฉพาะคนโสดนะครับ คุณก็น่าจะได้พบใครบางคนที่ถูกอกถูกใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว หรือว่าได้เริ่มสานความสัมพันธ์กับใครบางคนก็เป็นไปได้ในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าเกณฑ์ความรักนั้นมาแรงมากๆครับ เอ้า ก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ กับชาวตุลในเดือนพฤษภาคม 2564 ขอบพระคุณมากๆกับทุกกำลังใจทุกการติดตาม และทุกยอดไลค์ยอดวิวยอด Subscribe นะครับ ในเดือนนี้ถึงอาจจะดูยุ่งๆอยู่บ้าง แล้วก็อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ แต่ว่าผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือตัวของชาวตุลเองนั่นแหละครับ อาทิตย์แรกของเดือนก็อาจจะยังมองไม่เห็นภาพมากนักสักเท่าไรหรอกครับ เพราะว่ายังมีความติดขัดจุกจิกอยู่หลากหลายมุมหลากหลายจุดอยู่ แต่หลังจากวันที่ 12 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะ ชาวตุลจะเริ่มเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ กลางๆเดือนก็อาจจะเครียดอยู่สักหน่อยนะ แต่พอเข้าปลายเดือนไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะโล่งปลอดโปร่งขึ้นดีมากเลย ผลดีแบบนี้จะยังต่อเนื่องไปถึงเดือนมิถุนาด้วยนะ โอ้ยดีมากๆครับ ขอให้ลุยนะ ให้กำลังใจตัวเองให้มากเข้าไว้นะครับ ชาวตุล ดวงกำลังจะดีแล้ว ฟ้ากำลังจะเปิดแล้ว ขอให้ทนช่วงปักแรกนะครับ ช่วงปักหลังจะเห็นผล สวัสดีครับ